มาแล้วมาแล้วสวีดาสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบรี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับเราอยู่ในเกม Skull and Bones กันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับเพื่อนเพื่อนเลเวลจนถึง Kingpin เป็นที่เรียบร้อยครับอาณาจักร End Game ก็จะเริ่มขึ้นครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บเหรียญปลาหมึกตามคำขอกันนะครับและถ้าใครยังไม่ได้ดูวิดีโอนี้บอกได้เลยว่าเพื่อนๆเปลืองแน่นอนกับเหรียญปลาหมึกต้องดูกันก่อน มาที่โต๊ะทำงานแล้วก็เปิดมาดูกันเลยครับอาณาจักรของเราเริ่มต้นจากฝั่งซ้ายมือครับชายฝั่งแอฟริกาครับใช้ค่า unlock ก็คือปลาหมึก ห้าพัน เหรียญ ถัดมาครับจุดเริ่มต้นที่เวลาเราเริ่มต้นเกมครับ ชื่อว่า Red East ตรงกลางก็จะเป็น Open Sea ถัดมาก็จะเป็นฝั่งอินเดียตะวันตกครับผมยังไม่ได้ Unlock ใช้ค่า Unlock ห้าพัน ทีนี้มาดูจุดเหลืองๆกันครับคืออะไร สำหรับจุดเหลืองๆที่กระพริบกระพริบอยู่นี้นะครับผมขออนุญาตเรียกกันว่าจุดกระจายสินค้ากันครับ เพราะเราเองทำธุรกิจค้าขายเหล้าเถื่อนนะครับจุดต่างๆเหล่านี้เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราเข้าไปยึดพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยเราก็จะทำธุรกิจ ผลตอบแทนที่ได้นั่นก็คือเหรียญปลาหมึกนี่เองโอ้เมื่อไหร่ก็ตามที่ในแต่ละจุดมีเครื่องหมายตกใจมานะครับเราก็ต้องใช้เงินเข้าไปกระตุ้นหรือว่าเราจะทำการอัปเกรดก็ได้ครับ อัปเกรดไปก็จะได้ผลตอบแทนขึ้นมาเยอะเพียงแต่ว่าต้องใช้เงินปลาหมึกเยอะอยู่เหมือนกันตรงนี้ขอเก็บไม่ใช้ไปก่อนนะ ในแต่ละจุดของการกระจายสินค้าของเรานะครับก็จะมีเลเวลเป็นของตัวเองครับจะส่งผลให้ผลผลิตแตกต่างกันออกไปหากสังเกตดีๆนะครับนอกเหนือจากนั้นครับจะเห็นจุดไข่ปลาอยู่นะครับเชื่อมกันระหว่าง หนึ่งจุด สองจุด สาม จุดนั้นหมายความว่าในแต่ละจุดที่เชื่อมกันนั้นครับจะทำให้ผลผลิตเพิ่มเติมเข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆเข้าไปยึดโจมตีจุดไหนๆให้เลือกดีๆก่อนนะครับผลผลิตเราก็จะได้ดีด้วย ทุกๆสามสิบนาทีนะครับเขาก็จะมีป้าย Notify ขึ้นมาครับ Hostile Takeover ครับขึ้นมารบกวนเราอยู่ตลอดเวลาทุกๆสามสิบนาทีครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆยังมีจุดไหนที่ยังไม่ได้เข้าโจมตีนะครับให้กดจอยได้เลยครับ การต่อสู้ณบริเวณนี้ที่เราจะเข้ายึดนะครับจะใช้อาณาเขตบริเวณสีเขียวครับเมื่อเริ่มโจมตีแล้วจะกลายเป็นสีแดงห้ามออกนอกวงครับ เขาจะมีระยะเวลากันอยู่นะครับ ถ้าหากว่าเราเล่นคนเดียวก็สบายหน่อยครับ ก็โจมตีต่อสู้กับกองกำลังต่างๆครับ ไม่ต้องมีเพื่อนเข้ามา พี วี พี ครับ แต่ถ้าหากว่าโชคร้ายเจอ พี วี พี เข้ามาด้วยนะครับ ใครเก็บแต้มเปอร์เซ็นต์ได้เยอะที่สุด คนนั้นได้พื้นที่นี้ไปครับ การที่จะได้แต้มเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก็คือยิงศัตรูเยอะครับ หรือว่าเขาจะยิงเราให้ตายเลยก็ได้ครับ แต่ผมโชคดีครับ ไม่ค่อยเจอ พี วี พี แบบยิงกัน ส่วนใหญ่จะยิงใครยิงมันครับ เก็บแต้มกันครับ ว่าใครได้เยอะกว่า ถ้าใครได้เยอะกว่าก็เอาไป แฟร์ๆดี น่ารักกันดีครับ เอาละครับ ผมใกล้เต็มแล้ว รอให้ครบร้อยครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งครับ Take over successful ครับ ก็ถือว่าจุดนี้เราเข้ายึดเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะบริหารจุดนี้ได้เลย เอาละทีนี้มาเก็บผลผลิตกันครับ เก็บสวยกัน โอ้ เป็นระดับคิงพินแล้วยังต้องวิ่งเก็บเงินกันอีกนะครับ ในแต่ละจุดที่ผลผลิตเต็มนะครับ เราก็ต้องวิ่งไปเก็บ การเก็บนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงในตอนแรกคงไม่เท่าไหร่ครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราเก็บปุ๊บศัตรูก็จะเริ่มไล่ตามไล่ล่าเราครับ อย่าเรือล่มครับ เรือล่มเงินตก แต่ก็มีบางครั้งบางจังหวะนะครับ ที่เขาจะเพิ่ม challenge หรือความท้าทายของเกมในการเก็บมาให้นะครับ เขาจะบอกว่าสามารถได้เหรียญปลาหมึกสองเท่าเลยนะ ถ้าไปส่งให้ถูกที่ แต่ระยะทางก็ไกลนิดนึงก็ต้องเสี่ยงกันหน่อยเนาะ ก็ต้องเลือกกันดู แน่นอนว่าการเก็บเหรียญทั้งหมดนั้นเพื่อนๆวางแผนเส้นทางกันเอานะครับ ว่าจะวิ่งเส้นไหน แต่จุดสุดท้ายก็คือบ้านเรานะครับ ต้องเข้าบ้าน ถ้าไม่เข้าบ้านเหรียญที่เก็บมาไม่ได้ นี่เข้าบ้านเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะได้เหรียญปลาหมึกครับ Piece of Egg ทีนี้มาดูเมนูอีกตัวหนึ่งครับ Leaderboard ครับ สถิติทั่วโลกครับ ซีซั่นนี้มี เก้าสิบ วันเนาะที่เขาตั้งไว้จะรีเซ็ตทั้งหมด ตอนนี้ผมก็ได้ประมาณนี้ บอลระดับของผมครับ ผมเก็บเหรียญปลาหมึกมาได้ ห้าพันหกสิบ ครับ ถ้าหากว่าผมเก็บได้ครบหมื่น ผมจะได้ reward ครับ จะได้เหรียญอีกเหรียญหนึ่งครับ ที่หายากๆครับ ผมเรียกว่าเหรียญทองคำแล้วกันนะครับ ได้มา สามร้อยห้าสิบ ถ้าผมเก็บเหรียญปลาหมึกถึง สองหมื่น ผมก็จะได้มาอีก สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าผมเก็บครบ สามหมื่น ผมก็จะได้อีก ห้าร้อย ถ้าหากว่าเพื่อนๆขยันขยายอาณาเขตการทำธุรกิจของตัวเองนะครับ ในแต่ละจุดมากขึ้น เงินก็จะมาไหลมาเทมาครับ อีกส่วนหนึ่งครับก็จะเป็น weekly ครับ ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจโอ้กว่าจะเก็บครบ weekly ก็จะมีเป็นเรื่องของ tier ครับ ระดับของ tier หนึ่ง tier สอง tier สาม ระหว่าง tier นั้นก็จะให้เงินรางวัลมาด้วยเหมือนกันครับ สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการอัปเกรดครับ ในการอัปเกรดนี้ผมยังไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมากครับ เพราะรู้สึกว่าการอัปเกรดนั้นใช้เงินเยอะเหมือนกัน แล้วดันมาเห็นตัวเลข ห้า วันจะ reset อุ้ย เก็บเงินไว้ดีกว่าครับ ต่อมาครับวิธีหาเหรียญปลาหมึกอีกแบบครับ รับคำสั่งซื้อครับ มีออเดอร์เข้ามาครับ ออเดอร์ก็คือเราต้องไปส่งของครับ ไม่ว่าจะเป็น Blue Flower Heaven Smoke ครับ ไปส่งเสร็จได้มา เก้าสิบสอง เหรียญปลาหมึกครับ อีกจุดครับ White Skull Rum ครับ ไปส่งก็จะได้มา เก้าสิบสอง เหรียญเหมือนกันครับ แล้วสินค้าเราล่ะ จะผลิตอย่างไร เราต้องเตรียมตัวอย่างไร ไปกันเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูกันใกล้ๆนี้เอง ของสองสิ่งนี้จะถูกสร้างขึ้นมาด้วยเราครับ เรามีห้องแลบเป็นของตัวเอง แน่ บ่มเหล้าเองนะครับ ทำยาเอง อื้อหือ ณ ตรงนี้ครับ Distillery ตรงนี้นะครับ ห้องแลบเราสามารถสร้างได้ครับ สร้างไว้เยอะๆครับ แล้วก็ทิ้งไว้เลย สังเกตด้านขวามือครับ เขาจะบอก material หรือว่าวัตถุดิบที่ใช้ครับ นั่นคือน้ำอ้อยครับ เราก็ต้องไปหาน้ำอ้อยมาเพื่อทำการผลิตสินค้าของเราเนาะ เอาละ เยื้องมาทางซ้ายนิดนึงครับ Supply Network นี่ ตรงนี้แหละครับ ที่จะไปหาสินค้าเพื่อมาผลิตของเถื่อน <laughs> วัตถุดิบครับ สำหรับในส่วนนี้ก็จะเป็นภารกิจทั้งหมด หก ส่วนครับ ที่เราจะต้องไปซื้อวัตถุดิบมาครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอ้อย หรือว่า Red Flower ครับ ตัวนี้ครับ ต้องใช้เงินนิดนึงครับ จะแบ่งเป็นบนบกสี่ ในน้ำสอง ให้รับหมดเลยครับ เพราะเราไปบนบกทีเดียว สี่ งาน ก็ไปที่จุดเดียวจบงานได้เหมือนกัน ส่วนบนท้องทะเลนั้น ผมมีเคล็ดลับให้ครับ แนะนำว่าดูต่อกันเลย จะมีเคล็ดลับที่เราไม่ต้องเสียเงินซื้อวัตถุดิบได้เลย แถมได้วัตถุดิบเยอะกว่านั้นจริงๆ เอาละทีนี้วิ่งให้ดูกันสักนิดครับ เมื่อเรามาถึงสถานที่ที่เราจะต้องมาซื้อสินค้าเถื่อนนะครับ จะมีสัญลักษณ์รูปมืออย่างนี้ครับ มาถึงตรงนี้ถ้าเราเอา quest มาทั้งหมด สี่ quest นะครับ ก็ส่งงานได้เลยครับ ในแต่ละงานเราก็จะได้ ห้าสิบ เอ็กซ์ พี แต่เราเสียเงินงานละ หกร้อย อ่า ใช้เยอะเหมือนกันเนาะ เมื่อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะไปภารกิจซื้อของบนน่านน้ำกันต่อได้เลยครับ เมื่อเราล่องเรือมาแล้วครับเดี๋ยวส่องกล้องดูสักหน่อยครับเช็คครับเช็ค ดูแล้วเหมือนมาเฟียเลยนะครับมานัดซื้อของกันแม่ ไม่กลัวเราปล้นหรือไงแนะนำว่าบอกได้เลยนะครับว่าเราเป็นโจรสลัดเราสามารถปล้นเขาได้ แต่อันนี้ทำให้ดูแบบปกติกันก่อนนะครับ เมื่อเราส่องกล้องไปแล้วเห็นสัญลักษณ์ปลาหมึกขึ้นบนหัวครับ ให้ไปเทียบเรือใกล้ๆครับ เรือก็มากันเยอะเหลือเกินมาเป็นแก๊งเลยนะ อ่า อันนี้ไม่ใช่ครับ เปลี่ยนลำครับ ใช้เวลาค่อยๆเลื่อนครับ กลัวเรือไปชนครับชนแล้วเดี๋ยว alert แล้วยิงกันตุ้มตาม อ่าโอเค interact ครับ สำหรับภารกิจบนท้องทะเลก็จะมีอยู่สองงานเนาะอันนี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งงานได้เก้าสิบหกครับ ยังเหลืออีกหนึ่งงาน หมุนเรือดูสักหน่อย ต้องมานั่งไล่เช็คนั่งหมุนเรือครับใจเย็นนิดนึงเนาะอย่างว่าละเกมนี้สำหรับคนใจเย็น ค่อยๆเล่นไป ลำนี้ไม่ใช่ครับ แวะ ไปอีกสักลำสิ ใช่ไหมใช่ไหมเรียบร้อยใช่ครับ ส่งงานครับหมดเงินไปอย่างละ พันสองร้อย สองงานนี้ก็ สองพันสี่ร้อย เยอะเอาเหมือนกันนะครับ ได้มาเก้าสิบหก มามาทำอีกแบบนึงครับแบบกองโจรให้ดูดีกว่าครับแน่นอนว่าเรามาถึงน่านน้ำแถวนี้แล้วแก๊งนี้ใช่ไหมที่ขายของสังเกตนะครับทุกลำ ขนของที่เราต้องการทั้งนั้นเลยครับ ลุยเลยครับ ไม่ต้องมาทีละลำทีละลำให้เหนื่อยเลยครับยิงให้มันจบๆกันไป เงินเราก็จะได้ไม่ต้องเสีย
Fire away!
วิธีสุดท้ายของการได้มาซึ่งทรัพยากรของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอ้อย หรือว่า Red Flower ครับ เราก็จะเข้าไปโจมตีครับ เข้าไปโจมตีป้อมนะครับ ก็จะได้ประมาณหนึ่ง เข้าไปโจมตีโลก็ได้ประมาณหนึ่ง แต่ให้สังเกตบรรทัดที่อยู่ข้างล่างตัวเลขครับ Feed of Eel ท้องปลาไหล ตัวนี้ครับคือทรัพยากรที่จะได้มาฟรีๆครับ ถ้าหากเราโจมตีได้นะทรัพยากรตัวนี้ถ้าหากเราดูในตลาดมืดครับ จะมีมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญปลาหมึกเลย ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องไปใช้เงินเหรียญปลาหมึกในการซื้อตรงนี้เลยนะครับ ให้มาฟาร์มที่โลกได้เลย เดี๋ยวให้ดู gameplay กันยาวๆ ว่าสุดท้ายแล้วผมได้อะไรจริงหรือเปล่า เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี
What is it? Enjoy your stay in the water! Fire! We eyes and nine on here! And the way through! We're under fire! Steady now! They will be feeding the fishies soon enough! Take us to that ship and I'll play the rest!
They're not going anywhere now! Take us to play, Captain!
Fire now!
Aye, Captain! We're ready! Let us at them!
Fire away! Those are the shot! Here is the real shot!
No ceremony and no carpet for you!
Lower the sail! See the rogue warship!
A brigantine!
What's that, Captain? Open out the sails!
I have eyes on a lot of ships there! Off our port side! Fire! He looks like trouble! Fire! Fire!
The spider! Is salve Mister Fish! Indio! Ha! Swim with the fishes!